สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาสรุปเลข ของงวดวันที่ 1 มีนาคม 2565 นะคะ เพื่อนๆ แนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นค่ะ รับชมรับฟัง
รู้แล้ว
เพื่อความบันเทิงกันนะคะ เรื่องตัวเลข ก็จะมีเลขดังนี้นะคะ ชุด 6 ตัว แนวทางรางวัลเลขท้าย 2 ตัว สลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ 05 06 51 55 85 และ 93 ค่ะ ชุด 6 ตัวแนวทางรางวัลเลขท้าย 2 ตัวสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ เลขที่เน้นก็คือ 93 นะคะเพื่อนๆ เพราะงวดนี้ชอบเลข 9 เลข 3 ค่ะ เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ แล้วงวดนี้รางวัลก็ออกวันอังคารด้วยนะคะเพื่อนๆ มีความน่าจะเป็นไปได้มากนะคะ ว่าเลข 3 เลข 9 จะมา เรามาลุ้นกันนะคะ ว่าจะมีเลข 9 เลข 3 มาสักรางวัลไหม เลขที่เน้นก็คือ 93 ค่ะ ชุดนี้ต่อไปก็จะเป็นชุด 12 ตัวนะคะ แนวทางเลขท้ายรางวัลที่ 1 ค่ะ ก็จะมีเลขดังนี้นะคะ 14 26 30 43 46 68 69 73 81 92 96 และ 98 ค่ะ ชุด 12 ตัวแนวทางเลขท้ายรางวัลที่ 1 นะคะ เลขที่เน้นก็คือ 96 และ 98 นะคะเพื่อนๆ เพราะวันนี้ชอบเลข 9 ค่ะ มีความน่าจะเป็นไปได้มากนะคะว่าจะมีเลข 9 มา เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวนะคะเพื่อนๆ มาลุ้นกันนะคะว่า 96 98 จะมาไหมงวดนี้ แนวทางเลขท้ายรางวัลที่ 1 ค่ะ ต่อไปก็จะเป็น ชุด 3 ตัวตรงนะคะ แนวทางเลขท้าย 3 ตัวรางวัลที่ 1 รางวัลเลขหน้า 3 ตัว รางวัลเลขท้าย 3 ตัวสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ ก็จะมี 714 426 530 743 746 268 669 173 681 692 396 และ 998 ค่ะ ชุด 3 ตัวตรงเลขที่เน้นก็คือ 396 นะคะเพื่อนๆ เพราะชอบมากนะคะ เลข 9 เลข 3 แนวนี้นะคะ งวดนี้ เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ สรุปแล้วงวดนี้เลขที่เน้นก็คือ 396 96 93 และ 98 นะคะ เพื่อนๆ มาลุ้นไปด้วยกันนะคะ ว่าจะเน้นถูกตัวที่รางวัลออกไหมท่านที่เสี่ยงโชคก็ขอให้โชคดีนะคะ ขอให้โชคดีทุกคนเลยค่ะ วันนี้ก็มาสรุปเลขให้กับเพื่อนๆฟังเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่มารับชม ไว้พบกันคลิปใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ